รีโนเวทบ้านและงบบานปลาย ยังไม่สายถ้าดูคลิปนี้ ปัญหาผนังแตกลายงา
นี่ครับผนังที่ต่อเติม
มันยังแตกอยู่เลยพี่
ธรรมดานะครับฉาบปูนก็ต้องมีรอยแตกลายงากันบ้าง เป็นงานอาร์ต
มันไม่อาร์ตพี่
อาร์ต
พี่ช่วย
ไม่ได้ช่วย
พี่ทำงานลวกพี่ไม่ตั้งใจทำอ่ะพี่ทำลวกๆอ่ะ
น้องไม่เข้าใจน้องไม่ใช่ช่างอ่ะ
คือพี่เนี่ยทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ใจเย็นๆ
อย่าเพิ่งเถียงกัน แก้ได้ด้วยสีรองพื้นเบเยอร์ B 2008 หมดปัญหาผนังแตกลายงา
ด้วยฟิล์มสีที่มีความยืดหยุ่นสูง ช่วยประสานและปกปิดรอยแตกลายงาได้เป็นอย่างดี ทั้งยังมี ceramic cooling ช่วยลดอุณหภูมิพื้นผิวทำให้บ้านเย็นสบายอีกด้วย
ลองดูใหม่ เป็นไง
โอ้ยืดได้
เย็นด้วย
แก้ปัญหาผนังแตกลายงา ต่อเติมบ้านงบไม่บานปลาย ต้องสีรองพื้นเบเยอร์ B 2008 เลือกสีรองพื้นครบจบที่เบเยอร์